อย่างที่รายงานไปนะคะว่าก็มีข่าวออกมาว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมีการยุบสภาทีนี้ก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าทำได้หรือไม่มีนักวิชาการด้านกฎหมายบางส่วนเห็นนะคะว่าจริงๆคือก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรที่รัฐบาลรักษาการจะยุบสภานะคะแต่ว่าก็ต้องพิจารณาความเหมาะสมด้วยค่ะ
ผมคิดว่าความเห็นที่ว่า รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับสามารถที่จะริเริ่มกระบวนการยุบสภา ได้เนี่ยเป็นความเห็นที่น่าจะสอดคล้องกับประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าคงจะไม่มีแนวทางไหนที่จะเป็นประชาธิปไตยไปมากกว่านี้แล้วนะครับคือถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของการตีความบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถที่จะวินิจฉัยได้
ที่พูดกันว่ารักษาการนายกยุบสภาได้ไหมเนี่ยพูดรวบรัดไป
ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องการทูลเกล้าให้ทรงโปรดเกล้าครับซึ่งผมก็สรุปในทางกฎหมายว่ารักษาการนายกเนี่ยมีอำนาจในการทูลเกล้า
ค่ะ มีอำนาจ มีอำนาจในการทูลเกล้าได้อืม
กฤษฎีกาเพื่อยุบพระราชกฤษฎีกาเพื่อยุบสภา
ค่ะ
นะครับทีนี้คำถามคือข้อต่อมาคือควรหรือไม่ควร
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องต่อมาครับที่มีเห็นต่างกันเนี่ยก็จะมาเรื่องนี้เยอะ
ค่ะ
อืม
คือผมได้เห็นไปในทางที่ไม่ควรเพราะอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในเมื่อนายกพ้นตำแหน่งแล้วก็ขณะนี้สภาผู้แทนกำลังเลือกคนใหม่ นายกคนใหม่ นะครับดังนั้นเหตุในการยุบสภาไม่น่าจะมี
ค่ะอืม
นะครับเพราะสภาเนี่ยเขายังดีๆอยู่เขายังเลือกนายกอยู่แต่ถ้าหากสภาผู้แทนเลือกนายกไม่สำเร็จ
ค่ะ
นั่นแหละครับถึงมีเหตุที่
อืม
ควรต้องทูลเกล้าเพื่อยุบสภาเพื่อคืนอำนาจตัดสินใจให้ประชาชนว่าจะเลือกใครเป็นนายกเพราะสภาเลือกคนใหม่ไม่สำเร็จแล้ว
ซึ่งตลอดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะก็ตามที่รายงานไปเมื่อก่อนหน้านี้เลยนะคะว่าเดี๋ยวยุบเดี๋ยวไม่ยุบนะคะสุดท้ายเนี่ยคุณภูมิธรรมก็ออกมาปฏิเสธนะคะ ส่วนนายประกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีความเห็นนะคะว่าอำนาจของรัฐบาลรักษาการไม่สามารถยุบสภาได้ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในเวลาปกติเท่านั้นไม่ใช่นายกรัฐมนตรีรักษาการนะคะและดูเหมือนรัฐบาลก็จะไม่เชื่อกฤษฎีกาค่ะคุณประกรณ์บอกแบบนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมเพราะมีความเห็นทางวิชาการที่หลากหลายแต่นายประกรณ์บอกนะคะว่าได้ให้ความเห็นตามหลักการไปแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องตัดสินใจด้วยนะคะ